เห็นไหมนะพนาเห็นไหมเออ มามามาเบิ้งพี่น้อง มาเบิ้งครับสองต้นเลยตัวนี้อืม เป็นเครือวะ ต้นนี้เป็นยังไง ต้นนี้ก็เป็นเครือตัวนี้ อืมเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน อู้ดินไหม แข็งเลยป่ะ อู้ หัวก็อยู่ตื่นแต่ตัวนี้ เห็นป่ะบางหัวมันก็อยู่ตื่นครับพี่น้อง หัวบ่ใหญ่ตัว อืม ได้ทั้งหัว ได้ทั้งใบ ทั้งต้นหนาวนี่แหละหัวมันงามสิแหละพี่น้อง หัวใหญ่หลายมันเปลืองกระถางครับเอาไปใส่กระถางงามเนาะไปเบิ่งอีกหัวหนึงครับนี่ ตัวนี้คือสิหัวใหญ่อยู่ดอกเบิ่งทรง เอา เห็นบ่นี่ครับเบี้ยเขามันขึ้นนี่ครับ บ่สูญพันธุ์ง่ายๆเด้อครับเห็นบ่ก็ขึ้นเรื่อยๆครับขยายพันธุ์เรื่อยๆ เอาเบิ่งหัว อืม อืม บ่ทันพอ นี่นี่หัวน้อยๆนี่ครับ นี่แหละ เขาก็สิเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆปีนึงเขาก็ใหญ่เติบอยู่ดอกเบิ่งทรง เดี๋ยวบ่าวโจ้สิย้ายย้ายหม้องให้เขาไหมจักหน่อย บ่เวลาเขาแตกขึ้นนี่เนาะพู้นน่ะ นี่หัวน้อยๆนี่ครับ บางคนว่าเขาขยายพันธุ์แบบใด เขาใส่ เม็ดครับผม นะครับเม็ดนี้อันนี้เม็ดล้นจากธรรมชาติเลยนี่ เดี๋ยวให้วางไว้ก่อน มาเบิ่งหัวตัวนี้ หัวใหญ่บ่ คือบ่ใหญ่ปานใด หลุด หัวงามตัวละพี่น้องนี่ หักจ่อย นะครับ เบิ่งนี่ละหัวกลมหัวงามหัวคือจังอั่น อันนี้ไหมอิหยังเกาะ หมากอิหยังวะหมากหมากจันบ่ เห็นไหม งามๆครับ ใส่กระถางงามๆ ส่วนใบนี่เอาไปคั้นน้ำผมเฮ็ดลาบนะครับเนาะ แซ่บๆที่ว่าโจ้เคยได้กินเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งให้กิน อันนี้ก็สิฝังไว้ครับ ให้หัวเขาได้ใหญ่ขึ้น เอาฝังไว้ นี่ละ บางคนก็ว่าเอามาหยังมันสิสูญพันธุ์ของมันหายาก บ่มีสูญพันธุ์เด้อพี่น้อง มันขยายพันธุ์ตามธรรมชาติของเขาเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็สิย้ายมานี่ก่อน มันเขาอยู่หม้องใหม่ อัน อืม เขาอยู่จั่งซี้ล่ะ เขาก็อยู่ธรรมชาติของเขาครับ หัวใดงามเราก็เอาไปประดับ นี่ อ่ะ ได้แล้วอีกหัวหนึ่งงามๆครับ ใส่กระถาง